5 4 3 2 1 เสียงปรบมือด้วยนะคะ
แคมเปญของเราภายใต้แนวคิด recheck นะฮะ recheck นะ recheck นะครับก็คือเช็คที่1นะฮะก็คือเช็คคน นะครับคนที่สำคัญมากนะครับผู้ขับขี่ก็ต้องพร้อม ผู้โดยสารผู้ขับขี่ง่วง เมาแล้วต้องหลับนะเมาแล้วไม่ขับนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะ ก็ในการขับขี่ต่างๆคาดเข็มขัดนิรภัยอันนี้ก็คือเช็คคน เช็คที่2ก็คือเช็ครถนะครับเช็ครถก็คือตรวจสอบสภาพรถนะครับเครื่องยนต์ต่างๆอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับรถนะครับเพื่อที่จะ เป็น safety นะครับ เช็คที่3ก็คือเช็คเส้นเดินทางตรวจสอบนะจะเปิด GPS บางที GPS เปิดเชื่อมากเกินไปนะครับไปถึงเจอรางรถไฟหรือไปเจอ มีปัญหาพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเช็คเส้นทางที่ใกล้ที่สุดรถตรงไหนรถติดต่างๆนะครับเราเลี่ยงได้เราเลี่ยงเลยเส้นทางไหนมีอุบัติเหตุต่างๆนะครับ และเช็คสุดท้ายนี้เช็คที่สำคัญ ที่เรียกว่าเป็นเช็คที่สำคัญที่สุดก็คือเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงคือเช็คประกันภัยนะครับเช็คว่า มีการทำประกันหรือไม่ นะครับเรื่องของประกันภัยถ้าเป็นประกันภัยภาคบังคับประกันภัยพรบทำหรือเปล่าถ้าทำแล้วหมดอายุการคุ้มครองหรือยังนะครับถ้าหมดเรียบร้อยแล้วก็รีบต่อเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ ตรวจสอบนะครับหรือ recheck อีกทีหนึ่งเพราะหลังจากที่เราเช็คไปแล้วปีนี้หยุดยาวเราต้อง recheck อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งการ recheck ก็จะทำให้เราสามารถที่จะมั่นใจสร้างความอุ่นใจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับตลอดจนช่วยลดจำนวน และ ความรุนแรงของอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลนะครับ
อีกส่วนหนึ่งที่เรามีการแถลงข่าวก็คือเรื่องของการเปิดตัวกรมธรรม์ประกันภัย2ตัวที่เป็น micro insurance ทั้งคู่ อันนี้ก็คือเป็นประกันภัยเป็น PA แฮปปี้สงกรานต์นะครับ อันนี้ เราขยายอายุนะฮะซึ่งเดิมทีเดียวเนี่ย คุ้มครองผู้ก่อนก็คือระหว่างผู้ที่มีสิทธิ์ระหว่าง 20 ปีติดไม่เกิน 70 ปีนะครับทั้งนี้เนี่ยเราคิดว่าเรามีเยาวชนเยอะนะฮะแล้วก็แต่ละคนก็เดินทางเหมือนกันที่หัวใจเหมือนกันนะฮะก็เลยประสานกับทางบริษัทประกันภัยภาคธุรกิจประกันภัยก็ อายุลงมานะครับถึงตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าจะได้ฐานของในส่วนของผู้มีสิทธิ์เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวประกันภัย TA นะครับในเรื่องของแฮปปี้สงกรานต์นะครับ ซึ่งมีวงเงินคุ้มครองสูงสุด100,000 บาท แล้วก็มีการคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลด้วย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ เป็นอะไรที่จะเป็นประโยชน์คือไม่ใช่ต้องตายก่อนถึงจะได้ นะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นประกันภัยในส่วนของ micro insurance อันนี้เกี่ยวกับบ้านเป็นประกันภัยสงกรานต์บ้านหายห่วงนะครับ ซึ่งก็คุ้มครองวงเงินสูงสุดถึง 30,000 บาทนะครับ แล้วก็เป็นประเภทลักษณะของบ้านที่ก็จะมีในส่วนของการคุ้มครองเนี่ยใน rate ที่มีความแตกต่างกันและที่สำคัญที่สุดในการคุ้มครองเรื่องของภัยที่เกิดจากการโจรกรรม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประกันภัยซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากทั้งภาคธุรกิจประกันภัยและภาคเครือข่าย นะครับ แล้วพวกนี้ก็คือ ราคา ย่อมเยานะครับ แล้วก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับ สามารถที่จะซื้อหรือใช้สิทธิ์นะครับในกรมธรรม์ทั้งสองประเภท ตั้งแต่บัดนี้ไปจนกระทั่งถึง31 พฤษภาคม และเมื่อซื้อปั๊บหรือได้สิทธิ์ปั๊บเนี่ยก็คุ้มครองไป 30 วันครับ
บริษัทประกันชีวิตเราพร้อมนะครับที่จะให้รับการบริการอย่างเต็มที่นะครับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะฮะอาทิตย์นี้สำคัญมากๆเลยนะครับแล้วก็อย่างที่ท่านเลขาได้กล่าวแต่ต้นนะครับผมว่าวันนี้เป็นเรื่องของการที่ให้ความรู้นะฮะการที่รณรงค์ก็คือเป็นเรื่องของตัว prevention นะฮะแล้วก็แน่นอนครับบริษัทประกันภัยเองก็พร้อมที่จะรับนโยบายในเชิงของการให้ความรู้รณรงค์แล้วก็ทำในเรื่องของตัว protection เช่นเดียวกันนะครับ แต่ protection นิดนึงนะฮะก็ขอบคุณบริษัทประกันชีวิตนะครับที่เข้ามาร่วมในโครงการนะฮะตัว Micro หรือ Happy สงกรานต์ Insurance นี่นะครับก็คือว่าขออนุญาตเลยนะ FWD นะครับเป็นหนึ่งในบริษัทที่เข้ามาร่วมนะครับกรุงเทพประกันชีวิตนะครับไทยสมุทรประกันชีวิตแล้วก็เมืองไทยประกันชีวิตนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณจริงๆเพราะว่าที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับมีของดีหรือมีความรู้เนี่ยนะครับแต่ถ้าไม่มีการเข้าถึงนะไม่มีทางเลยเพราะฉะนั้นการเข้าถึงที่สำคัญจริงๆคือ Ecosystem ในไลฟ์สไตล์ของคนไทยนะครับ SCB Protect นะครับทางด้านของ TQM นะครับแน่นอนนะครับเรื่องของตัว Black Canyon นะครับ ต้องทานไปด้วยแล้วก็ protect ไปด้วยนะครับแล้วก็เดินเข้าที่ไหนนะครับ เคาท์เตอร์เซอร์วิส พร้อมให้การบริการกับรวมถึงทางด้านของ Ecosystem อื่นๆนะครับที่อยู่ในไลฟ์สไตล์ของคนไทยผมอาจจะไม่ได้กล่าวทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น e-commerce Shopee ก็ดีหรือว่าทางด้านของปั๊มน้ำมัน PT ก็ดีหรือ Toyota Summit ก็ดีนะครับหรือทางด้านของตัว ชัยโยก็ดีนะครับซึ่งจริงๆก็เข้าถึงในทุกกลุ่ม segment นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยต้องขอขอบคุณอย่างมากนะครับแล้วก็ทางบริษัทประกันชีวิตมีความพร้อมที่จะรับดูแลเต็มที่นะครับผ่านทางด้านของเว็บไซต์ของบริษัทประกันชีวิตหรือโซเชียลมีเดียทุกด้านของบริษัทประกันชีวิตครับขอบคุณมากครับ
สมาคมเราเองนะฮะในปีที่ผ่านมาแล้วก็ร่วมกับกทมนะครับเราบริจาคหมวกกันน็อก 126,000 ใบให้กับนักเรียนกทมทั้งหมด ทุกคนมีหมวกกันน็อกใส่ นอกจากนั้นเราไปร่วมกับกทมนะฮะคนกวาดถนนสมาคมก็มอบกรมธรรม์อุบัติเหตุให้กับพนักงานกวาดถนน 9,000 กว่าคนซึ่งเป็นเรื่องที่เราต้องรณรงค์มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นบทบาทของสมาคมประกันวินาศภัยเราครับขอบคุณครับ
TQM เองเนี่ยถือว่าเป็นเครือข่ายนะเรามาเป็นเครือข่ายไม่ใช่เฉพาะแค่ TQM อย่างเดียวนะคะเราก็มีเครือข่ายที่เป็นดาราเดลี่มีน้องนาวคนสวยใจบุญนะคะมาร่วมด้วยนะคะแล้วก็ มีเครือข่ายของเราทางด้านบุญเติมนะคะซึ่งมีแสนกว่าจุดในการแจกนะคะปีนี้เนี่ยเรามี MySafe นะคะ ซึ่งวันนี้เชิญท่านบริหารจาก MySafe มาด้วยนะคะซึ่งมีจุด drop off 5,000 จุดนะคะสำหรับนอกจากออนไลน์แล้วเรามีออฟไลน์สำหรับ MySafe มาช่วยด้วยนะคะก็ TQM เองนะคะก็เราแจกทั้งกลุ่มที่เป็นลูกค้าเรานะคะ ผ่านทาง Facebook นะคะหรือ Line @TQM Insurance Broker นะคะหรือว่าสาขารวมทั้งถึง call เรา1737 ค่ะ
สืบเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นปีใหม่ของคนไทยนะครับก็ปีนี้นะครับก็ขอให้เป็นปีที่ดีที่สุดกับพวกเรานะครับทั้งในแง่ของสุขภาพพลานามัยนะครับแล้วก็ในแง่ของสิ่งที่เราตั้งใจไว้ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องนะครับที่สำคัญนะครับก็ enjoy ในเทศกาลสงกรานต์นะครับถ้าเกิดว่าไปเที่ยวนะครับก็ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็อย่าลืมเรื่องของประกันด้วยนะครับถ้ามีก็ไว้นะครับให้ว่าเป็นตัวที่เฝ้าระวังให้กับตัวเราเองหรือคนที่เรารักในครอบครัวของเรานะครับขอบคุณมากครับ
ก็ขอ อำนวยพรให้คนไทยทุกๆคนมีความสุขนะครับในการเดินทางกลับบ้าน แต่อย่างไรก็ตามในการเดินทางกลับบ้านเนี่ยเพื่อให้มีความสบายใจ ก็ควรจะดูว่าเรามีกรมธรรม์ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือว่ากรมธรรม์ต่างๆครบถ้วนไหมอะไรก็ตามที่ว่าโดยที่ว่าในตัวของการชำระเบี้ยอย่าปล่อยให้กรมธรรม์ขาดอายุนะครับก็จะเสียความคุ้มครองโดยใช่เหตุ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ
วิริยะประกันภัย เราเป็นมีความห่วงใยทุกท่านครับขอให้ทุกท่านเดินความปลอดภัยรถมีวินัยสานน้ำใจเพื่อนร่วมทางนะครับ และที่สำคัญนั้น ไปที่ไหนทั่วไทยเรามีวิริยะประกันภัยอยู่เคียงข้างคุณครับขอบคุณครับ
เทศกาลสงกรานต์ปีนี้นะครับ ก็ขอ อำนวยพรนะครับ ให้กับประชาชนคนไทยทุกๆท่านนะครับ ให้มีความสุขความเจริญนะครับ มีความสนุกสนานรื่นเริงในเทศกาลอันเป็นมหามงคลของไทยเราในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ทางเคาท์เตอร์เซอร์วิส 7-Eleven นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ ร่วมกับสนับสนุนให้กับงานของคปภ.นะครับ ในการ สร้างการตระหนักรู้นะฮะแล้วก็ให้ความคุ้มครอง ในเทศกาล มหาสงกรานต์นี้นะครับ ผ่านทางกรมธรรม์แฮปปี้สงกรานต์ไมโครอินชัวรันส์นะครับ
สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัย แล้วก็มีช่วงเวลาดีๆกับครอบครัวค่ะ ไปไหนยังไงไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะ FWD ของเราดูแลให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในสงกรานต์นี้นะคะก็เหมือนกับปีใหม่ของไทยนะคะก็ขออวยพรให้กับ ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะมีแต่เดินทางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใกล้หรือไกลนะคะก็ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะอย่าลืมนะคะมีประกันภัยติดตัวไว้นะคะก็ มีปัญหาก็โทรมาที่1737ได้เลยนะคะก็ขอให้คนไทยทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยค่ะสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ